พูดตามกูนะอาดีเว้ย
อาดี
ไป
กำลังตามพี่มาแล้ว
สวยน้องชุบ เกิดนะตรงนี้เกิดนะตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนตายสองเฮ้ยเพื่อนตายกลางไฟสองดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนเฮ้ยเข้าเพื่อนออกตรงนี้นี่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 เฮ้ยเย็บเอาเพื่อนหน่อยเย็บเอาเพื่อนหน่อยเย็บเอาเพื่อนตรงนี้หน่อยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยเพื่อนโดนเอาออกเยอะนะนี่มาถ้าถ้าจะถ้าจะเล่นรอบเนี้ย
ที่บอกแม่งใส่ไฟเว้ย
ลองลองลองบูมสักทีไหม
ได้หมดพี่
มามามาได้ได้ได้คลิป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 พี่อยากคลิปมาอยู่เฮ้ยเอาไปลงเอาไปลงเอาไปลงเฟซบุ๊กใน YouTube เอาไปลงเพจเอาไปลงเพจมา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  เออก็ทำแค่รอบนี้รอบเดียวพอ
ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปเอาไฮไลท์ก่อนหน้าที่เราเล่นน่ะ
บุกไปเลยบุกไปเลยแพ้ช่างมัน
ไม่ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้
หรอกมึงตั้งใจกันมันไม่มีใครแพ้หรอกเว้ย ใครอย่าหักหน้ากันดิเว้ยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูเหมือนไม่ถึงยิ้มยิ้มสามเลยวะ เอาเอาเป็นว่าตามเนาะเอาเป็นว่าตามว่าตาม วันนี้
ลูกชิ้น
โอ้งั้นไม่เอาแล้วนะไม่อัดไม่ถ่ายละ
เอาใหม่พี่
วันนี้
วันนี้วันนี้
เราจะสู้ ให้หลายๆคนได้รู้
ให้หลายๆคนได้รู้ตามได้รู้
ว่าพวกเรา
ว่าพวกเรา
จะใส่สูทดำ
จะใส่สูทดำ
และรักษาสูตรนี้
และรักษาสูตรนี้
เหลือไหนเยชนลดโลประชาชน
กูไม่ไปชนรถโล
วันนี้
วันนี้
เราจะสู้
เราจะสู้
ให้ทุกคนได้รับรู้
ให้ทุกคนได้รับรู้
ว่าพวกเรา
ว่าพวกเรา
เลดี้เดน
เลดี้เดน
จะใส่สูทดำ
จะใส่สูทดำ
ตลอดไป
ตลอดไป
อาดีสู้สู้ อ้าวกูขอคำนี้ขอคำนี้ขอคำนี้คำเดียวคำเดียว
ลูกชิ้นลูกชิ้นสีแดงลูกชิ้นลูกชิ้นสีแดงเว้ยขอทำหน่อยว่ะขอเอาหน่อยว่ะ
อ่ะก็ขึ้นขึ้น
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวเป็นเป็นพี่ใจเย็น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 เอาให้มันแบบว่าเหมือนแก๊งใหญ่หน่อยอันนี้มันเหมือนแก๊งเด็กอะตอนนี้เราอะอ่ะถ้ากูพูดว่า อาร์ ดี ให้มึงพูดว่าเว้ยนะโอเคไหมเฮ้ยถ้ากูพูด อาร์ ดี เว้ยให้มึงพูดตามนะ อาร์ ดี เว้ยอย่างงี้นะอย่างงี้นะอ่ะ โอ้โหบูมยังเหม่อเหรอวะ
โอ้ยอาร์ตไปไหนอีกวะมันแคสมันแคสชนไม่ไปอ่ะ
ฮัลโหลพี่หลอดจะพังพี่หลอดจะพังพี่หลอดจะพังพี่หลอดพัง
เดี๋ยวก่อนนี้ดูดิ
พี่ดิเพื่อนยังเหม่ออยู่นี่เพื่อนแคสนี่ไปอยู่คนเดียวเอาอีกแล้ว
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหลเล่นดีๆนะเหลือยี่สิบสองคนนะไอในโตไม่อยู่ละเอ้าพูดตามกูนะอาดีเว้ย
อาดีเว้ย
ไป
กำลังตามพี่มาแล้ว
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่บูมนะพี่เดี๋ยวรอชิ้น
ดิกอย่าดิกอย่าตกนะดิกกับมิกห้ามตกนะ
เก็บข้าวเก็บข้าวขึ้นไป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 
พี่มาแล้วพี่มา
แล้วมาแล้วพี่ดิกมาแล้วยิงอีกที่เหลือปั๊มในไฟไปก่อนที่เหลือปั๊มไฟ
กูซ้ำให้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 
ปั๊มในไฟที่เหลือปั๊มในไฟไปก่อนที่เหลือปั๊มในไฟไปก่อน
เอารถออกเอารถมันออกไปไกลๆ
ไม่ได้
ไอ้ลามซับ
ไอแปดไอแปดปืนไอแปดปืนไอแปดม่วง
นะกูต้องไปซ่อมนะ
เฮ้ยที่เหลือเหลือช่องว่างให้หน่อยอย่าให้ไอ้นี่มันมันยุ่งดิเฮ้ยใครบังรถมาหน่อยดิ
รามเอาให้ตายพี่รามเอาให้ตายเฮ้ยตอนนี้เราย้ายขึ้นไปปั๊มข้างบนแล้วเหรอขึ้นไปให้หมดเลยเขาขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นไปให้หมด
ไม่เอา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 ไม่ไม่ใครที่ยังไม่ได้บัมอ่ะมึงไล่บัมคันอื่นก่อนไอ้นี่มันปืนไอ้นี่มันปืนกระถือประมูล
พี่พี่พี่ตามพี่ตามมันจะเอาเพื่อนออกแข่งม่วงแข่งม่วง
เพื่อนโดนอยู่
แข่งม่วงลงนะแข่งม่วงลงนะแข่งม่วงพัง เพื่อนไม่ได้
มามาพี่หน่อยมาพี่หน่อยมาพี่หน่อย
เฮ้ยมันจะซ่อมรถออก
ปล่อยพี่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 
เอาดิเอาดิ
เรารีบไปเล่นรีบไปเล่น สวยน้อง
เอาเพื่อนออกเอาเพื่อนออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ข้าวมันข้าว
ชุบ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  เกิดนะตรงนี้เกิดนะตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้เกิด
ต้นไม้
ตาตา
มามา
ตามหมดเลย
ขึ้นขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้ขึ้นรถพี่ไว้ขึ้นรถพี่ไว้ ขึ้นรถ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  อ่ะ
อีโวอีโวอีโว
เพื่อนตายนะเพื่อนตายในกลางไฟนะเพื่อนตายกลางไฟ
มึงมาเล่นตรงนี้หน่อยมาเล่นตรงกูหน่อย
ได้นะเล่นได้นะเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนตายสองเฮ้ยเพื่อนตายกลางไฟสองดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนเฮ้ยเอาเพื่อนออกตรงนี้นี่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 เฮ้ยเย็บเอาเพื่อนหน่อยเย็บเอาเพื่อนหน่อยเย็บเอาเพื่อนตรงนี้หน่อยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  ดึงดึงดึงอ้าวไม้ไม้เล่นไม้เล่นไม้เล่นด้วยกันน้องเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไหวไหวมิกครับมิกกดปืนฝั่งรถประมูลหน่อยครับรถพอร์ตสีดำพอร์ตสีดำคันเหมือนพี่เลยฝั่งไอ้ฝั่งฝั่งขาออกเมืองฝั่งขาออกเมืองเจไอเจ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 คอเด็กคอเด็กเอาเข้ากลางไฟก่อนได้เอาศพไว้กลางไฟเอาศพไปกลางศพไปกลางไหนรถหารถหารถเราหารถเราเราต้องไปชุบ
พาไปเดี๋ยวหนูพาไปเดี๋ยวหนูพาไป
ตายตายตายดึง
เราปืนเรา
อ่ะขึ้นมาพี่คนนึงเอาศพไว้พี่คนนึง
เขาตื่นเยอะนะ
ปืนทางเข้าเมือง
เฮ้ยไอ้เจมส์ตายเจมส์ตาย
กันหน่อยกันหมดกันหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโดนซ้ำเฮ้ยอย่าโมแต่เล่นเฮ้ยดูออนเพื่อนตายเนี่ย มิกยิงเยอะหน่อยมิกกระสุนมิกจะหมดแล้วตามเพื่อนมาเซนซ้ายซ้าย ไปตามเพื่อนมาไปตามเพื่อนมา อ่ะดึงดึงดึงเฮ้ยอย่าเล่นนานโอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยแบ่งมาชูเพื่อนนี่นี่เจ๊กเจ๊กมาชูเพื่อนหน่อยแบ่งมาชูเพื่อนหน่อยเจ๊กเจ๊กมานี่เพื่อนโดนออก
พี่ออกยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิงแล้ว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 เร็ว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  ทำไมหน้ากูมันเป็นเหี้ยอะไรวะกระสุนกูหมดแล้วนะ
ตายพี่ออกกูตาย
ปีในไฟพี่วาว
พี่หมดแล้วกระสุนพี่หมดแล้วสามท่อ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 พี่ตกเอานะพี่ตกเอานะอ่ะไฟไฟไฟจะโดนแล้วพี่ไฟจะโดนแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดนเอาออกเยอะนะนี่
ไหนเว้ยมึงโฟกัสเพื่อนกันหน่อย
กัดเพื่อนหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยกู ขอขอขอปืนในไฟหน่อยขอปืนในไฟหน่อย
ไปไปเอาโซไปเอาโซไปเอาโซไป เคลียร์หมดก่อนไม่ เคลียร์หมดก่อนเลยไม่มีรถ
รถจันอยู่ข้างบนรถจันอยู่ข้างบนไปตรงฉันหน่อยรถจันอยู่ข้างบนรถจันอยู่ข้างบนไปตรงไปตรง
ขึ้นมาร
ถจันอยู่บนเขารถจันอยู่บนเขาขึ้นไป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 
ไอ้กูค้างไอ้สัตว์
เหมือนกัน
ไหน
ไปพาวอ่ะมาไปพาวมาไปพาว
ฮัลโหลเอาไปไปพาว
โดนไล่เฮีย
พี่แต่มีอะไรแพ้ทุกทีเลย
เออก็ทำแค่รอบนี้รอบเดียวพอ
กูบอกแล้วมึงไม่เชื่อกูเป็นไงล่ะ